สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ
นักเรียนใครรู้บ้างว่าระนองเนี่ยเขาตั้งฉายาไว้ว่าอย่างไร ฝนกี่ ฝน อ่า ฝนแปดแดดสี่ใช่ไหมคะ แล้วก็จะทำให้เรา อ่า จีโน่เป็นโรคอะไรคะ เป็นโรคอะไรคะที่เราฮัดเชยเนี่ยนักเรียนคะ
สำหรับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะคะ ที่มีนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษเข้ามาเรียนร่วมด้วยกันเนี่ยทั้งหมด หกสิบห้า คน เขาก็จะสามารถเรียนได้ในชั้นเรียนปกติ คือมีมีความสามารถที่จะรับรู้สิ่งที่คุณครูสอนได้ สามารถอ่านเขียนได้ คิดวิเคราะห์ได้นะคะ คิดคำนวณได้ในระดับหนึ่ง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเนี่ยก็สามารถที่จะผลักดันเนี่ยเข้าไปเรียนร่วมได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ยาสามัญประจำบ้านใช่ไหมเราจะเขียนที่เรารู้จักบอกมาหนึ่งชื่อ ทิงเจอร์ไอโอดีนเป็นยาใส่แผลใช่ไหมนักเรียนถูกต้องเอาปรบมือให้สรวิทย์
ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการแห่งนี้ เด็กที่มีความต้องการพิเศษอย่างจีโน่ เด็กพิเศษไฮฟังก์ชันอย่างยีนส์ แม้จะไม่ค่อยมีปัญหาทางด้านวิชาการ สามารถเรียนร่วมกับเพื่อนในห้องเรียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แต่เนื่องจากเด็กออทิสติกส่วนใหญ่ขาดทักษะทางด้านสังคม เมื่อมาอยู่ในบริบทของโรงเรียนมัธยม ซึ่งเป็นวัยที่เด็กเริ่มมีการแบ่งกลุ่มเพื่อนตามความสนิทสนม จึงทำให้เด็กที่มีความต้องการพิเศษอาจพบปัญหาในด้านการเข้ากลุ่ม ทางโรงเรียนจึงวางแผนการจัดการ เน้นเรื่องของการนำมิตรภาพจากเด็กปกติมาช่วยเหลือเด็กที่มีความต้องการพิเศษ โดยเริ่มตั้งแต่การจัดระบบที่นั่งในห้องเรียน
การจัดชั้นเรียนเราก็จะมีการจัดแบบตัวรูปตัว U แล้วก็ตัว O นะคะ ล็อก U ล็อก O ซึ่งในอย่างจีโน่เนี่ยค่ะตอนม หนึ่งเนี่ยเขาจัดให้เขาเป็นในรูปแบบของล็อกโอก็คือโน่จะอยู่ในแถวที่สองของห้องแล้วก็มีเพื่อนๆล้อมแล้วก็แต่พอตอนนี้โน่อยู่มสองแล้วอันนี้คือรูปแบบอย่างที่เห็นก็คือเขาจัดในรูปของล็อกยูก็คือจีโน่จะนั่งอยู่ตรงกลางแล้วก็มีเพื่อนประกบสองข้างแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะมีเพื่อนนั่งอยู่อีกสามคนที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าเนื่องจากว่า เด็กพิเศษเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่พึงประสงค์อย่างเช่นการลุกออกนอกที่หรือว่าอะไรเงี้ยก็ใช้การกระตุ้นเตือนจากเพื่อนรอบๆอะค่ะเราจะเลือกจากการที่เด็กเอ่อเป็นเด็กเรียบร้อยเอ่อเด็กตั้งใจเรียนแล้วก็ดูว่าเด็กเข้ากับจีโน่ได้ด้วยส่วนหนึ่งนะคะก็เพราะว่าจะต้องมาดูแลทั้งในเรื่องงานแล้วก็เรื่องพฤติกรรมของเขา
เขียนตรงไหน เขียนตรงไหนจีโน่ เร็วเร็วเร็ว ใช่แบบนี้เขียนตรงไหน อาจีโน่ลองเขียนสิ
อาจิโน่พอได้แล้วเดี๋ยวไม่สบาย
อาจารย์ถามว่าพอดูแลจีโน่ได้ไหมนนท์ก็บอกว่าก็พอดูแลได้จีโน่เขาไม่ค่อยดื้อครับก็ดูแลได้ มีหน้าที่ดูแลจีโน่คือจดการบ้านให้จีโน่กันให้จีโน่ลืมครับ แล้วก็ช่วยพาเขาไปเรียน เรียนนอกห้องเช่นวิชาดนตรีครับ รู้สึก ภูมิใจที่ให้เขาเป็น เหมือนปกติครับเหมือนเด็กปกติ
นอกจากการมีบัดดี้ในห้องเรียนแล้ว ทางโรงเรียนยังมุ่งเสริมทักษะสังคมให้กับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ด้วยการเปิดชุมนุมกิจกรรมบำบัด เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะประสานเด็กปกติ และเด็กที่มีความต้องการพิเศษให้เกิดความเข้าใจระหว่างกัน
ชุมนุมกิจกรรมบำบัดเนี่ยก็ที่จริงตอนเริ่มแรกที่เปิดเนี่ยคือเปิดรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษที่สมัครใจเข้ามาแต่ทีนี้เราก็มีเด็กที่ทั่วๆไปสนใจด้วยเราก็เลยก็ก็ไม่ได้ปฏิเสธก็รับเข้ามาก็กลายเป็นว่า เด็กก็จะได้มาเรียนรู้ร่วมกันทั้งเด็กทั่วไปแล้วก็เด็กที่มีความต้องการพิเศษเน้นกิจกรรมบำบัดเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการทำกลุ่มเพื่อที่จะพัฒนาทักษะทางสังคมคุณจะจะให้หัวข้อนี้ไปแต่ละกลุ่มช่วยกันคิดนักเรียนศึกษาโจทย์จิโน่ดูโจทย์กับเพื่อนๆนะ ข้อหนึ่งคุณเจี๊ยบถามว่าอะไรเอ่ยเด็กๆตอบด้วย
ชื่อสิ่งของ
อ่าชื่ออะไรหมายถึงสิ่งของที่เราจับที่เราเขียนลงไป อ่าเดี๋ยวจิโน่เป็นคนอธิบายว่ากลุ่มเราเขียนว่ายังไงบ้างนะคะ หลับแล้วอ่าเดี๋ยวเรามาเฉลยกันจิโน่หันหน้ามาหาเพื่อนๆแล้วพอเราเห็นทีท่าว่าเขาขาดความสนใจแล้วเราก็ต้องให้เขาได้มาแสดงความสามารถเล่าให้เพื่อนๆฟังเลยค่ะมีอะไรบ้างของเราตอบว่าอะไรบ้างคะ
ชื่อสิ่งของกรรไกร ของสิ่งนี้มีประโยชน์อย่างไร ใช้ตัดสิ่งต่างๆได้ ถ้าไม่มีจะเกิดอะไรขึ้นอาจมีสิ่งของอื่นที่ได้เช่นกัน แต่สิ่งนี้ปลอดภัยกว่า
เก่งมากค่ะปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยค่ะเด็กๆ พยายามที่จะปรับ กิจกรรมให้เขาได้มีโอกาสได้แสดงศักยภาพความสามารถ ซึ่งไม่ยากเกินไปเขาสามารถที่จะตอบได้ ซึ่งคุณครูจะต้องวิเคราะห์ความสามารถของเขาว่าเอ๊ะระดับความสามารถเขาเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าตอบยากเกินไปเขาจะเกิด เรียกว่า ทัศนคติเชิงลบต่อการเรียนวิชานั้น ให้เขามีโอกาสประสบความสำเร็จนะ แล้วมีความสุขที่ได้เรียนในชั่วโมงนั้น เขาก็จะให้ความร่วมมือกับคุณครูดีขึ้น
และในช่วงบ่ายทุกวันพฤหัสบดีของสัปดาห์ ทางโรงเรียนจะเรียนเชิญจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ มาให้คำแนะนำและคำปรึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ
ช่วงหลังๆเนี่ยเราเจอว่ามีเด็กพิเศษเข้ามาเรียนร่วมเยอะขึ้นนะครับก็จะเริ่มมีโครงการเรียนเด็กพิเศษอย่างเช่นเด็กออทิสติกเด็กสมาธิสั้นเด็กที่เป็น แอล ดี นะครับมีหลายๆโรคที่เข้ามาเรียนร่วมอยู่ในโรงเรียนเราที่ที่มีปัญหาในการปรับตัวในการเรียนในชั้นเรียนด้วย นะครับอันนี้ก็หมอจะเข้าไปช่วยตรงนี้ สำหรับน้องยีนนะครับน้องยีนเป็นเด็กที่ในเรื่องสติปัญญาเรื่องความสามารถทางด้านการเรียนเนี่ยไม่มีปัญหาเป็นเด็กที่ gifted อยู่ในห้องเรียนที่ที่ที่เก่งเลยนะครับแต่ปัญหาของยีนในปัจจุบันก็คือพอเริ่มเข้าวัยรุ่นเนี่ยเด็กพิเศษเรากลุ่มนี้ที่เป็นกลุ่มอาการออทิสติกเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องการเข้าสังคมการปรับตัวเข้ากับคนอื่น ล่าสุดที่คุยกับเขาเนี่ยนะครับก็จะเจอว่าเขามีปัญหาในการ ไม่เข้าใจว่าเพื่อนหยอกเล่นยังไงเพื่อนแกล้งหรือว่าเพื่อนแหย่หรือว่าเพื่อนเหมือนกับแค่อยากจะเหมือนกับเล่นด้วยเฉยๆแต่เขาจะเหมือนกับทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงจังเป็นเรื่องซีเรียสไปหมด นั่นคือปัญหาในการตีความของเด็กเรา นี่แหละครับตัวอย่างที่เราจะต้องมี buddy มีเพื่อนที่เป็นวัยเดียวกันเนี่ยช่วยบอกเขาว่าเอ้ยไม่ใช่นะอันนี้เขาแค่แหย่เล่นนะอันนี้เขาแค่ล้อเล่นนะเขาไม่ได้ทำจริงจังนะก็เฉยๆไปบอกวิธีในการเอาตัวรอดเขา ซึ่งถ้าเกิดเป็นให้อาจารย์ช่วยอย่างเดียวคงเป็นไปไม่ได้ทั้งหมดเพราะเขาอยู่ในสังคมอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดมีเพื่อนที่เป็น buddy ช่วยเขาเนี่ยจะเป็นทำทำให้เขาปรับตัวได้ดีขึ้นสำหรับมิตรภาพระหว่างเด็กพิเศษกับเด็กปกตินะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะถ้าเกิดเขามีความผูกพันกันที่ดีเนี่ยเนื่องจากเด็กพิเศษเราสิ่งที่ขาดมากที่สุดคือความเข้าใจความรู้สึกแล้วความผูกพันกับคนอื่น ถ้าเกิดเขาได้รับสิ่งนี้จากจากการเรียนรู้จากเพื่อนจากคนรอบข้างเนี่ยที่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีมีความผูกพันใกล้ชิดกับเขาเนี่ยอันนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาพัฒนาได้เยอะขึ้นเขาจะเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกคนอื่นได้มากขึ้นอันนี้หมอเจอเองหลายๆเคสที่เป็นเด็กพิเศษเหมือนกันแต่คุณพ่อคุณแม่แล้วเพื่อนให้ความรักความเอ็นดูเนี่ยให้ความเข้าใจความผูกพันกับเขาเนี่ยเออพัฒนาการสังคมเขาก็ไปได้ เขาก็สามารถที่จะแบบมีความรู้สึกความเข้าใจอารมณ์คนอื่นได้บ้างแต่ถ้าเกิดเราไม่ให้ความผูกพันเขาเลยเนี่ยเขาก็จะไม่ผูกพันกับใครเหมือนกัน จริงๆแล้วการเป็นเด็กพิเศษเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ไม่ใช่ว่าเขาเป็นโรคนี้ต้องเป็นโรคนี้เหมือนกับไปเท่าเดิมเราสามารถพัฒนาให้เขาพัฒนาได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆอยู่ที่สิ่งสิ่งในความผูกพันปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ
ล่าสุดทางโรงเรียนได้คิดโครงการใหม่ การเรียนคู่ขนานระหว่างเด็กที่มีความต้องการพิเศษ และเด็กปัญญาเลิศ หรือ Gifted เน้นกิจกรรมให้เด็กปัญญาเลิศ สอนการบ้านและวิชาการเสริม ให้เด็กที่มีความต้องการพิเศษ ก่อให้เกิดผลดีแก่เด็กทั้งสองกลุ่ม
คือเป็นนโยบายคู่เด็ก gifted ได้อะไรเด็กกลุ่มนี้ก็ต้องได้อันนั้น ครูคนสอนใช้ครูเดียวกัน การเรียนการใช้อุปกรณ์ใช้ชุดเดียวกันหมด เหตุผลตรงนี้ว่าพอต้องการรู้ว่าเด็กที่เรียนร่วมอ่ะกับเด็กที่เรียนเก่งพอมันอยู่ด้วยกันแล้วมันจะเป็นยังไง แต่ในสุดก็ตอบได้คือเด็กคู่นี้รักกัน
สระและพยัญชนะจะอยู่ในบรรทัดเดียวกัน ที่เราเขียนน่ะ อืม สระมันก็จะอยู่ข้างบนใช่ป่ะ
จะอยู่คนละบรรทัด
หรือไม่ก็ข้างล่าง หรือไม่ก็ข้างๆ เนี่ยชอช้าง เนี่ย นี่สระอือ อืม ก็อ่านเป็นชื่อ แต่ว่าสระอือมันไม่ได้อยู่ข้างบนชอช้าง มันก็อยู่ข้างๆ นี่โน่จีโน่ต่อต่อต่ออย่าเพิ่ง
จีโน่อย่าหลับ จึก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 
อย่าเพิ่งสลีป
จึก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 
ข้อสองเขียนว่าอะไร
เขียนว่าสระและพยัญชนะจะอยู่บรรทัดเดียวกัน
สระแล้วมัน
เพราะว่ามีความคิดว่าคนที่ใกล้กันจะถ่ายทอดความรู้กันได้ดีกว่าคนที่ห่างกัน ก็หมายถึงครูอาจจะไม่เข้าใจเด็ก ได้ดีเท่ากับเพื่อนเขาเพราะคนมาอายุไล่เลี่ยกันเขาจะมีความสัมพันธ์มีความคิดคล้ายกันมันการที่นำเด็กปัญญาเลิศคือเด็ก gifted มาช่วยเด็กเรียนร่วมถือว่าเป็นเป็นนโยบายที่ถูกต้องความคิดใกล้กันแล้วก็มีอะไรเขาจะคุยกันผิดกับเราซึ่งอายุห่างเขาเด็กอายุสิบสามปีผมอายุเกือบหกสิบปีแล้วนะที่ความคิดแนวคิดอะไรมันมันต่างกันเยอะ มันการการนำเด็กปัญญาเลิศเข้ามาช่วยเนี่ยจะถือว่าเป็นนโยบายที่ดีแล้วก็ได้ผลขณะนี้โรงเรียนเราได้ผลมากเรื่องนี้
เขียนเลย เขียนเลยดีกว่า
ใช้สระอีหรือสระอือแทนสระอึ
จะไปไหมค่ายลูกเสือ
ไปไปจีโน่ไปว่า
ไปไหน ไปจังหวัดอะไรเอ่ย
สระบุรี
รู้จักไหมจังหวัดอะไรเอ่ย
โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ ทำให้เรามีจิตสาธารณะรู้จัก ไม่เห็นแก่ตัวมีน้ำใจแบ่งปันเพื่อสังคมอาจารย์ก็บอกเป็นแบบว่าเพื่อนคนนี้มีลักษณะนิสัยแบบนี้ควรจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้รับมือกับเพื่อนว่าถ้าเพื่อน มีพฤติกรรมมาแบบนี้เราจะทำกับเพื่อนยังไงอย่างเงี้ยครับภูมิใจครับก็คือแบบ เราได้สอนเพื่อนเพื่อนเราก็ ถ้ามีผลคะแนนดีก็โอ้ยเราภูมิใจครั้งหนึ่งเราสอนคนให้ได้คะแนนดีขนาดนี้เลยเหรอมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะเนี่ย
เด็กเก่งเขาจะเรียนหนังสือมาก กิจกรรมจะน้อยเพื่อนเพื่อนน้อย คนเรียนเก่งปกติเพื่อนจะมีน้อย คนที่มีเพื่อนมากคือเด็กปานกลางจะมีเพื่อนฝูงเยอะแยะเลยทั้งโรงเรียนเพราะฉะนั้นเมื่อเด็กเหล่านี้ได้ได้เป็นคนจิตอาสาดูแลเด็ก เรียนร่วมเขาก็เริ่มมีเพื่อนอีกประเภทหนึ่งประเภทที่เขาได้ใช้ความรู้เขาเช่นเขาไปเรียนมาเนี่ย เขาจะทำไงจะมาสอนคนอื่นได้เขาก็มีคนที่ให้เขาสอนได้โดยอัตโนมัติเลย แล้วก็เด็กเรียนร่วมก็ดีใจเพราะได้เรียนกับคนที่เก่งจริงๆของในโรงเรียนมันก็เอื้อกันอย่างนี้ไม่ใช่วันนี้เราจะสอนให้คนเก่งเสมอไปเราต้องสอนคนดีด้วยแล้วโดยเฉพาะตัวผอ.ก็อยากให้โรงเรียนนี้มีหลากหลายมีทั้งคนเก่งคนดี เราจะได้พัฒนาคนไปอย่างพร้อมๆกันทั้งระดับโรงเรียนและระดับประเทศเพราะว่าสังคมที่แท้จริงต้องประกอบไปด้วยคนหลากหลายอยู่แล้วโรงเรียนควรจะต้องมีทั้งเด็กเก่งเด็กดีแต่ทั้งนี้ทั้งเก่งและดีจะต้องรวมกันแล้วเด็กนักเรียนต้องมีความสุขทั้งสองกลุ่มให้ได้